สวัสดีครับทุกคนผม JC จาก Board Game Wanderer นะครับ วันนี้ในช่วงทำเซียนเหมือนเรียนมานะครับ เราจะมาสอนเล่นเกมนี้นะครับ The Gallerist ก็คือ 2 คนนี้นะครับเป็นผู้เชี่ยวชาญ นะครับ
อีกพูดแย่
ฟังดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เดี๋ยวให้พี่คุงกับแม็กเป็นคนสอนแบบคร่าวๆ ว่าเกมมันประมาณไหน
ได้ได้
อารมณ์ประมาณไหนนะ แล้วก็บิลลี่ก็จะมาเป็น audience นะครับ เหมือนกับผมนะเย่ก็มาเริ่มเลยครับว่าอันนี้คือเกมของใครก่อน อันดับแรกก็ต้องพูดถึงชื่อคนสร้างด้วย
อ๋อคนออกแบบ
คนออกแบบใช่ไหม
พี่คุ้งซื้อครับ
วีตรง
วิดง
มีนี่ไงมีไวเท่าลาซาด้านะครับ
นะครับ โอเค
เป็น
ไม่ใช่เหรอ Lazada เหรอ
ไม่รู้ลาซาด้าลาซาอันเนี้ยไม่รู้
ซึ่งเขาโด่งดังเหรอพี่เขายังไง
ดังดังดัง
อือฮึ
ดังดังดังแหละ
แต่ว่าเกม แต่ละอันเขาดังอยู่นะ
เกมเยอะ
มันมีโบชัวเขาอะมีของเกมเต็มเลย
ดัง นี่มีเยอะมีเยอะ
โอเค
ซึ่ง ดังดังครับ
อ่ะเอาทั้งนั้นเรามาที่เกมนี้เลยดีกว่า มันคือยังไงครับ
อ๋อได้ได้
The Gallerist
เรียกว่าแชร์ไอเดียเกมนี้ดีกว่า
ตะกี้บอกว่าสอนไม่
อืม
เดี๋ยวจะพอดีเดี๋ยวจะกลางไอเกมนี้เล่นกันแล้วก็ให้ JC อยากเล่นด้วยก็เลยว่าเอ้ยเดี๋ยวจะค่อยๆแนะนำว่าจะเล่นยังไงอะไรอย่างนี้ครับ
โอเค
เพราะว่าจำกฎไม่ได้หมดกฎเยอะเหลือเกินเราเป็น gallerist ใช่ไหมเป็นเจ้าของแกลเลอรี่แล้วก็หาทางปลุกปั้นศิลปินแล้วก็ทำให้มันดังเสร็จแล้วก็ใช้ให้มันทำงานให้เราไม่ใช่เอารูปมันน่ะที่เราซื้อมาขายมันแพงขึ้น ประมาณนี้ ก็มันจะมี area ต่างๆให้ทำเป็น action ตามช่องเนี่ยมีทั้งหมด1 2 3 4ช่องแต่ละช่องอาจจะมี option ให้มี2อัน
อือฮึ
เวลาจะทำ action หนึ่งคือเราก็เราไปวางเฮ้ยเราทำ action ช่องนี้นะ เราก็เลือกว่า option ไหน1หรือ2แล้วก็เสร็จปุ๊บก็จบ turn แล้วก็คนอื่นก็เล่นต่อนะครับแต่ละบาง turn เราสามารถ เล่นได้ก็คือถ้าเราไปที่ที่มีคนอยู่แล้วใช่ไหมเราไปขอเขาอย่างเงี้ยเราจะเกิดการ kick out นะครับ ก็คือสีส้มมาอยู่ก่อนสีม่วงมาเตะปุ๊บ สีม่วงทำเสร็จปุ๊บสีส้มจะรออยู่ขอทำบ้างเขาจะมีค่าใช้จ่ายในการขอทำถ้าเกิดมีพอก็จ่ายก็ทำไปหรือมี action เป็น sub action เป็น action รองอย่างหนึ่งหรือว่า executive action ทำนั้นไม่ต้องจ่ายอะไรก็ทำได้เหมือนกันทำเสร็จปุ๊บก็กลับแกลเลอรี่ของเขาไป กับแกลเลอรี่ของเขาไปอะไรอย่างนี้ loop ก็จะประมาณนี้ครับผม จริงๆลืมบอกเห็นไหมลืมก็คือตอนที่มันเล่นอ่ะที่เราเล่นอ่ะเรามี action หลัก แล้วก็ทำ executive ได้ก่อนหรือหลัง
หนึ่งที
ใช่หนึ่งทีนะครับ ประมาณนี้
อือฮึ
สรุปต้องสรุปอีกรอบไหม <laughs>
ประมาณนี้แหละแล้ว โอเคบนบอร์ดสี่ action
ประมาณนี้ครับ
ใช่ไหม
คือ flow ของเกมเหมือนกับไอเดียของเกมอะประมาณว่า เราอะ แบบซื้อถูกขายแพงเพราะว่าเกมจบคือเรานับที่เงิน เออซื้อถูกขายแพงใครรวยสุดชนะใครเป็นแบบเจ้าของเหมือนกับเขาเรียกงานแสดงเนี่ยเยอะสุดชนะซึ่งแต่ว่ามันด้วยความที่
ใครรวยชนะ
ที่เราซื้อขายกันอะมันเป็น art นะครับ ซึ่งมัน แพงถูกแพงมันขึ้นอยู่กับหลายปัจจัย
มี dynamic
ซึ่งบางทีอะเราเลยต้องแบบว่ามีการเพิ่ม เขาเรียกว่าเพิ่ม
ความนิยม
ค่านิยมขึ้นมา แต่ว่าการเพิ่มค่านิยม
ชื่อเสียง
ของแต่ละ depend ด้วยแต่ละเขาเรียก artist แต่ละคนอีกซึ่งเกมเนี่ยมันแบ่งอีกสี่หมวดอีกทีนึงย่อยไปว่าเป็น
artist แต่ละคน
artist เกี่ยวกับเขาเรียกอะไรอ่ะแบบว่าเป็นเหมือน
อันนี้
structure หรอแบบว่าพวกงานปั้น
structure โครงสร้าง
นี่พวกแบบงาน art พวกระบายสีพวกนี้เป็น
อันนี้เป็นประติมากรรม
อะไรอย่างนั้นนะครับ อันนี้แบบพวก photo อะไรเงี้ย
นี่เป็นรูปถ่าย
ก็จะมาแบ่งไว้เท่ากับว่าหมายความว่าเราจะต้องแบบพยายามปลุกปั้น artist แล้วก็พยายามเหมือนกับ invite artist ให้แบบเป็นของเป็นลายเซ็นอยู่กับพิพิธภัณฑ์ของเราเพื่อเราแบบเหมือนกับเป็น
อันนี้เป็นลายเซ็นเป็น สิทธิ์ในการขาย
เหมือนเป็นลิขสิทธิ์เป็น feel นั้นนะครับ
อะไรอย่างนี้
เพื่อแบบว่าได้เปรียบในการ ซื้อในราคาทุนต้นทุนถูกกว่าคนอื่นอะไรเงี้ยครับแล้วเราอยู่กับเราแล้วก็แบบปั้นขึ้นมา
อือฮึ
แต่ว่าการปั้นเนี่ยก็มีหลายอย่างมีการพวกแบบ เราจะต้องแบบจ้างคนมาช่วยแบบว่า ทำให้เรา
เป็น action ลอง
ทำนู่นทำนี่ได้เยอะขึ้นมี action เยอะขึ้น
ช่วยนู่นช่วยนี่ ครับ
อือฮึ
แล้วก็มีการแบบเหมือนซื้อก่อนที่เราจะขายแล้วก็อาจจะต้องแบบมาดีลกับ agent เพื่อแบบเอาการ์ดเหล่าเนี้ย
มี contact
มาขายเพื่อได้ benefit บางอย่างนิดหน่อยแล้วมันแต้มด้วยเหมือนกัน
ใช่
แล้วก็มีตอนจบเกมมันจะมีเหมือนกับ
ครับ
objective card ด้วยนะ
นี่ทุกคนจะได้ไว้ก็คือมี2สี
set collector เลย
ถ้าเกิดอันนี้ก็คือถ้าเรามีเก็บไว้ในแกลเลอรี่เราครบเนี้ยเราจะได้เงินจะได้แถมเซตละ10อันนี้ก็ได้เซตละ15นะครับซึ่งแค่กว่าจะได้แต่ละเซตนี่ก็คือลากเลือดละจริงๆ <laughs> กว่าจะซื้อขายกันได้ครับไม่ได้หามาง่ายส่วนนี้คือขายเนาะรูปกล่องนี้คือขายครับ ก็คือ Action Sale
ถ้าเกิดเราขายตามเซตเหล่านี้ก็จะได้ไป
เวลาขายเนี่ยมันจะวางไว้ข้างนอกบอร์ดเรานะครับว่าขายไปแล้ว
เพราะว่าใน Player Board เราอ่ะเราสามารถตั้งโชว์ได้สาม สล็อตแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราสามารถดัน artist ให้เป็นถึงแบบซูเปอร์สตาร์แล้วอ่ะ
Celebrity
ก็คือจะอยู่
มาตรงนั้นได้
จะฟิตตรงนี้ได้เลยใช่
จะมีที่เพิ่มอีกหนึ่ง
ส่วนนี้ก็เป็นแบบคนงานเราที่เราจ้างเข้ามาด้วยราคาเหล่านี้
ใช่
อันนี้คือโต๊ะทำงานออฟฟิศเรามีสี่รูมีสี่โต๊ะตรงนี้
อย่างที่บอกว่า
แล้วก็
<coughs> เกมนี้เป็นแข่งกันที่เงินเนาะเวลาขายเสร็จปุ๊บอะเอาไว้ข้างนอกแต่ว่าเงินนะก็เก็บไว้ นะครับแต่ว่าตอนจบอะไอตัวที่อยู่บนที่โชว์อะมันก็มีมูลค่าก็เหมือนกับว่านับเป็นเงินเหมือนกัน นะครับทีนี้ถามว่าราคาของเงินมันอยู่ที่เท่าไหร่ใช่ไหมมันจะมีแท็กตัวลายเซ็นของคนนั้นอันนี้ก่อนอันนี้เป็นราคาตอนที่เราซื้อ action นี้คือเรามาที่นี่เพื่อซื้อเขาซื้อกับมือขอซื้อกับศิลปินขอดีลอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็จะได้ตัวลายเซ็นมาแล้วก็เซ็นมาก็ แล้วก็มาถ้าเกิดเราเอา contract หรือว่าคอมมิชชั่นเนี่ยอันนี้คือได้มาถูกเราซื้อราคาต่ำสุดของศิลปินอันนี้คือเริ่มที่1นะครับ เราจะได้รูปมาแล้วก็มาเก็บไว้ไม่ใช่อันนี้ได้ contract ก่อนยังไม่ซื้อ นะครับแล้วเวลาถ้ามีคนซื้อศิลปินตัวเนี้ยนะครับอันนี้เขาจะเก็บไว้ที่แกลเลอรี่ของเขาไปเนาะอันนี้ก็จะขึ้นราคาก็จะขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ
Influence เพิ่ม
tag ตรงนี้คือราคาที่ตอนซื้อ แต่ว่าตอนขายให้ดูที่ดาวถ้าอย่างเงี้ยถ้ามาถึงตรง2ดาวถ้ายังไม่ถึง2ดาวว่า1ดาว นะครับกรณีที่มีคนอื่นซื้อไปที่ไม่ใช่คนนี้นะตรงนี้มันจะไปอยู่ตรงแบบว่าสมมติว่ามันเป็นอย่างนี้มันจะไปอยู่ตรงที่1ดาว นะครับตรงนี้ นะครับ1ดาวนี่คือราคาขาย ครับ
แล้วเราก็ต้องแบบคอยปลุกปั้นเพิ่ม influence เพิ่มความ
ใช่นี่คือนี้
popular ให้กับ artist คนนี้
ใช่
เราก็จะค่อยๆไต่บันไดงูนี้ขึ้นไป
ใช่
ถ้าเกิดว่าไอ้คิวเนี่ยมัน reach ถึงมันวิ่งมาถึงดาวสัญลักษณ์ไหนครับไอ้ตัวเนี้ยก็จะวิ่งขึ้นมาเท่ากับ
ราคา
value อ่ะตัวราคาของ
ของ
art ชิ้นนั้นอ่ะก็จะพุ่งขึ้น
ที่เรามีอยู่ที่เราซื้อมา
ถ้าเกิดสังเกตดูดีๆเนี่ย อันนี้คือ1ดาวในราคาตลาดมัน11 11 11 บาท
ครับแต่ตอนขาย
แต่ตอนขายฮะ1ดาว14 บาท
4ครับ
ซึ่งมันก็จะกิน gap ส่วนต่างนี้เพื่อแบบไปลงทุนต่อ
ครับประมาณนั้น
อือฮึ
นี่คือในวิธีการเล่นหลักๆของเกมนี้
ซึ่ง
เราต้อง
feeling ก็จะประมาณแบบว่า
ใช่
ซื้อถูกขายแพง แต่ไม่มีอะไรปัจจัยในการปั่นราคาตลาดขึ้น ซึ่งปั่นราคาตลาดเนี่ยไอ้พวกเนี้ยคือ player เรา4คนอ่ะแล้วก็แบบช่วยกันปั่นก็ได้ หรืออาจจะแบบว่าพยายามเอื้อให้กับ artist ของตัวเองที่เราเล่นเล็งสายไว้อยู่นะครับ
ใช่ โอเคมันจะขึ้นต่อเมื่อเราทำการซื้อนะครับมันจะมีว่าตรงนี้มันจะบอกว่าเฮ้ยให้คุณ ขึ้นบวก1ดาวนะครับ ก็คือ1ดาวบวกไปแล้วที่ถ้ามีแบบว่านักสะสมอยู่ในแกลเลอรี่ด้วยมันก็จะบวกอีก1ด้วยนะครับอันนี้เป็นกฎรายละเอียดต้องไปดูใน rulebook ในอะไรอีกทีนะนี่บอกเฉยๆว่ามันเป็นหลักการของมันนะครับว่าเราต้องดันส่วนตอนที่เราจะขึ้นนี่ครับคือราคาจะขึ้นตามเลขตัวเลขเวลาเราซื้อจากเขานะครับ เวลาเราขายอย่างที่บอกตะกี้เนาะบางทีก็คือเราขายตามลายเซ็นเนาะว่าตามอยู่ดาวไหนนะครับทีนี้เราดันเรื่อยๆจนถึงตรงเนี้ย celebrity ตรงเนี้ยนะครับมันก็จะขึ้นจนสุดนี้ ถึง celebrity เสร็จปุ๊บคนเนี้ยเราจะซื้อสินค้าเขาไม่ได้แล้วเขาดังแล้วแต่คนที่ทำ contract ที่เคยแบบสัญญาตอนแรกที่เคยทำไว้นะครับสามารถซื้อต่อได้อีกครั้งหนึ่งนะครับด้วยราคาที่เริ่มต้นนะครับก็คือถ้า
เพื่อเอางานมาแสดงโชว์ใน
ใช่
art
ประมาณนั้นประมาณก็
ตัวเอง
เหมือนอันนี้คือที่วางได้จริงวางหน่อยก็ได้แต่ถ้าเกิดที่มันเต็มอ่ะเอา stability ไอของที่มันคนดังวางได้เลยมันจะเพิ่มอีกหนึ่ง option พิเศษ ตรงนี้ครับ หนึ่งซอสพิเศษ
สำหรับ World Class
ใช่ซึ่งราคามันจะ20เลยนะครับตรงนี้20มันจะมีป้ายบอกเลยว่า ยังไงไม่รู้
ก็จะมีตัวสัญลักษณ์เนี่ย
ในป้าย celebrity แปะมันจะมี
สัญลักษณ์ดาว
celebrity แปะว่าเอ้ยมันถึงตรงนี้แล้วนะครับ
World Class แล้วเราไม่แตะกันแล้วแบบว่า
ใช่ ประมาณนี้ซึ่งไอ้พวกนี้นอกจากการตอนซื้อมันจะมีปั๊มไลท์ตรงนี้ ขอปั๊มไลท์ไปกระจายข่าวกระจายเสียงอะไรเงี้ยนะครับก็จะเอาไลท์เข้ามาไล่ตามลำดับ1ไป2ไป3ไป4 5นะครับ โอเค <coughs> เวลาอันนี้คือเป็นเวลครับหยิบมา1อันอ่ะมันก็วางประมาณตรงนี้ปุ๊บ นะครับถ้าเราสิบหนึ่งอันเนาะมันก็จะขึ้น1 step นะครับมันจะมีเขียนบอกนี่เลยคือดาวนี่คือขึ้น1 step คือความดัง นะครับ สัญลักษณ์ตัวนี้ ถ้าเราเอาเลข2มา ถ้าจะเพิ่มอีกก็ต้องไปซื้อ2มาใส่เป็นล็อก3แล้วก็4ล็อก5นะครับถ้าเป็น2มาใส่ก็มาแทน2ไป ก็คือตามกฎเลยคืออีกรอบหนึ่งคืออันเนี้ยก็คือขึ้นอีก1นะครับผมตามนี้เนาะ ส่วนอันนี้คืออะไรบางครั้งเนี่ยเรามีเหมือนกับเป็น influ นักสะสม นะครับเป็นแบบว่า บอยท่าพระอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแบบว่าแบบซื้อพระเครื่องนะฮะเขาดังนะเขามาซื้อพระอยู่เก็บเขาก็จะให้เราแบบว่าดังขึ้นนะครับ มันก็จะบวกตามจำนวนคนดังที่อยู่ในแกลเลอรี่เราด้วย ว่ามีความสนใจคนนี้นะครับมันก็จะแทนที่จะขึ้น1 step น้องมันจะขึ้น2เป็นต้นนะถ้ามีคนเพียงหนึ่งคนนะ ประมาณนี้
ตัวขาวนี่
ตัวขาวตัว collector ครับ อย่างไรก็ดีสำหรับการปั๊มไอ้พวกเนี้ย ตัวขาวเนี่ยมันจะมีข้อจำกัดก็คือว่า1แกลเลอรี่จะมีแค่1คน นะครับ แล้วก็ถ้าจะมีเพิ่มต้องมีทำการขายสินค้า1ครั้ง นี่คือรูปขายนะครับ ก็สามารถจะ เอาสินค้าที่ขายแล้ววางมาข้างหน้าแกลเลอรี่เราแล้วเราก็ player board เราแล้วก็เราก็เพิ่มจำนวนได้ว่าเฮ้ยมีเท่าไหร่ได้แล้ว ก็จะสามารถ invite visitor มาเพิ่มได้นะครับ การ invite พวกคนพวกนี้ จะต้องใช้ตั๋วนะครับ ticket นะครับ ซึ่งมันจะอยู่ใน active action ในการ discard นะครับ discard ปุ๊บ ก็ เดิน1ช่องครับ discard 2อันก็เดิน2ช่องตามนี้นะครับแล้วแต่ว่าเรามี ticket เท่าไหร่ ใช้ตามสีของมันนะครับ มีอะไรบ้างมีคนนี้นักลงทุนเป็น investor ครับจะเกี่ยวกับเงินถ้าคุณทำอะไรที่ action กับสีน้ำตาลเนี่ยเขาจะให้เงินคุณ อันเนี้ย
ยูทูบเบอร์
ยูทูบเบอร์เป็น influencer นะครับถ้าทำเสร็จปุ๊บ influence แต้มคุณจะดังก็จะพวกนี้จะดังครับผม จะมีชื่อเสียงเพิ่มขึ้นนะครับ ชื่อเสียงก็เป็นอรรถประโยชน์ resource ที่สามารถเอาไปไถ นะครับ ไปไถได้ว่า ไถไปตรงนี้ไปจากดาวหนึ่งไปดาวไปตรงนี้
เพื่อใช้ Action Follow ได้
เพื่อจะสามารถบวกอีกหนึ่งเวลาที่แบบมันเพิ่มนะครับทุกครั้งที่เพิ่มมันจะสามารถถอย จากดาวต่อดาวนะครับโซ่ผมอยู่ตรงนี้เนาะ ผมถอยไปต้องถอยมา5 step เลยเพื่อที่จะบวกหนึ่งเวลาที่เกิดมีเอฟเฟกต์บางอย่างในการทำให้ตัวนี้ขยับนะครับ ก็จะบวกหนึ่งนะครับนี่คือ influence ซึ่ง free action นะใน turn เราถอยไปถึงสุดตรงนี้ครับได้1บาท จากสีน้ำตาลนะครับ จากเหรียญนะครับ ไปเหรียญนะคือ1บาทนะครับ ถ้าอยู่ตรงนี้นะครับ1 2 2ครั้งนะครับ2เหรียญเนาะ1 2ก็คือได้2บาท นี่ก็เป็นฟรีเหมือนกัน
แต่ถ้าไปไกลๆก็คือ1 ต่อ 1
จากไกลก็ปุ๊บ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 ก็ถอยเยอะน้อยนิดนึง
1 ต่อ 1เลย
ครับ ประมาณนี้คร่าวๆ
ส่วนเกมจะจบ
เกมจะจบเมื่อ
เหมือนคนหมดปะ ตั๋วหมด
มี3เงื่อนไขก็คือ
ถุงหมดนี่ถุงหมด ตั๋วหมด
ถุงที่จั่วคือทุกครั้งที่มีการเปิด ของใหม่เนี่ยมันจะจั่วคนมาเรื่อยๆนะครับ ถ้าคนในถุงนี้หมด1เงื่อนไขปุ๊บก็คือ
2 ใน 3นะ
2ใน3เงื่อนไขจะเป็นการจบราวนั้นนะครับ
ที่ผมจำได้คือ2คือตั๋วหมด
และ 2ก็คือตั๋วหมดนะครับ ตั๋วหมดไม่มีมันไม่มีให้ใช้แล้วนะครับ
ซึ่งตอน set up อะตั๋วจำนวนตั๋วที่เล่นอะ depend ตาม player ที่เล่น
มันจะมีบอกว่ากี่คนใช้กี่ตั๋วนะฮะ มันก็เขาคำนวณขึ้นมาแล้ว นะแล้วก็อันนี้ตั๋วแล้วใช้อ่ะจะไม่มากลับมาที่เดิมนะ มันจะออกจากเกม ห้ามมาปนกันนะครับไม่งั้นจะเป็น infinity loop นะครับ
กับสุดท้ายเหมือน
ส่วน
star กี่คนไม่รู้
สุดท้ายก็คือ celebrity 2คน ถ้าจำไม่ผิดนะ2คน ถ้ามีคนเป็นคนดังกลายเป็น celeb 2คนก็หนึ่งเงื่อนไขเหมือนกัน เงื่อนไขแรกคนหมดถุง เงื่อนไข2ตั๋วหมดกองเงื่อนไข3มีคนดังอยู่2คนแหละ3คนนี้ยากอยู่น่าจะ2 คน
เหมือนคุณว่าสองเหมือนกัน
2คนนะครับ
อือฮึ
แล้วก็2อย่างก็พอจบเกมรายราวสุดท้ายเลยนะครับ ได้ ทีนี้ตะกี้เราไล่มา ตรงนี้เรื่องเอาศิลปินแล้วเนาะแล้วก็คือเราอันแรกเนี่ยคือเซ็นสัญญาเราเอานี้มาก่อนซื้อเซ็น มาเอาขอ contract เขาไว้ ไม่ใช่ อันนี้คือขอเปิดเรียกว่าไปปลุกปั้นศิลปินนะครับเราจะเปิดสุ่มมานี่หนึ่งอันนะมีจำกัดแค่นี้นะครับ1 2 3 4 5 6 7 คนอันนี้มันเปิดไว้แล้ว เราจะเปิดนะครับ เราก็เอาตัว marker ไอตัวอย่างเงี้ยมา
คิ้วสีขาวมาเริ่ม
สตาร์ทว่าสตาร์ทที่5 บาท
แล้วก็จะได้ลายเซ็นไปก่อนเลยลิขสิทธิ์ไปก่อนเลย
ได้ลายเซ็นมาก่อนเป็นคอมมิชชั่นว่าในอนาคตถ้าเราซื้อเราซื้อแค่ราคา5 บาทนะครับตามนี้นะครับ
ต่อให้เขาจะโด่งดังคิ้วขาววิ่งไปขนาดไหนก็ตาม
ซื้อแค่ราคา5 บาทก็เอาสินค้าไปหนึ่งอันนะครับ
เขาจะซื้อในราคาเริ่มต้น
ทีนี้ทำไมต้องมี2อันเพราะว่า ศิลปิน1คนในช่วงหนึ่งเวลาเนี่ยมันจะขายจะมีการซื้อขายได้แค่สูงสุด2ชิ้นนะครับแปลว่าเราอาจจะซื้อคนเดียวซ้ำหรือคนอื่นจะมาซื้อก็ได้แค่นี้ถ้าหมดลายเซ็นหมดแล้วอ่ะมันไม่ว่างละมันทำงานให้เรา2คนให้2คนอยู่2ลายเซ็นเท่านั้นคนอื่นมาซื้อคนนี้ไม่ได้ละจนกว่าคนเนี้ยจะเอาเนี้ยมาคืนเพื่อที่จะขายนะครับขายที่ช่องนี้นะครับ ตรงนี้นะแต่ว่าก่อนขายก็ต้องมี contract ก่อนเนาะ แล้ว contract ได้ปุ๊บก็ต้องมาก็ไว้ที่นี้ แล้วก็คว่ำ ว่าขายแล้วนะครับประมาณนี้เนาะ มีอยู่3สล็อตเนาะก็วางซับวางทับได้นะครับ
ประมาณไหนบ้างครับอธิบายแบบคร่าวๆหน่อย
ใช่ไหม
แค่ matching กับ
มีใช่ไหม
item สิน art
อ๋อ
นี่ไง
ที่มันตรงกันเฉยๆครับ
ต้องมีคนต้องการเป็นประติมากรรมเราก็ต้องมี
ส่วน reward ก็จะมี
ประติมากรรม
เอ้ยนี่ไม่ใช่ reward ด้วยอันนี้เหมือนกับเป็น action
ลองขาย free action ใช่ assistant
action โดยใช้
ผู้ช่วย
worker เราเนี่ยลงไปวาง
ใช่ค
แล้วเราก็จะเคลมื
อจะมี action รองหรือ executive เนาะต่อหนึ่ง turn นะแล้วอีกหนึ่งนั้นก็คือเอาคนเนี่ยมาวางทับตรงไปพวกเนี้ย จะได้ของนะครับ
อืม แล้วอันนี้คือได้อะไรอาจารย์ได้
อันนี้
เลือก
สี
เหมือนจะเลือกนะ
มีบอกตรงนี้ครับใน Player Aid
อ่า
จำไม่ได้ครับ Move VIP or Investor from the Plaza ไปอยู่ Gallery Plaza คือตรงนี้ครับ
อ่าโอเค โอเค
อันเนี้ยบอกเลยว่าเยอะ
ครบเครื่องอยู่
เยอะ ต้องมีคู่ติดตัวไว้เลยสงสัยไอ้ข้ออะไรบอกมีอธิบายหมดเพียงแต่ว่าต้องนั่งอ่านนิดนึงนะครับ
โอเค
อันนี้ ประมาณนึงจำได้บ้างไม่ได้บ้างครับก็ประมาณนี้เนาะแล้วก็
ตรงนี้ก็คือขายกับเอา contract
เอา contract แล้วก็ขาย
อันนี้คือมา
มา Expo ก่อน
ดิว กับซื้อ art
แล้วก็อันนี้ก็คือซื้อเลยซื้อตรงเลยซื้อเพื่อที่จะดันเลยเพื่อเอาสินค้าเลย
ซื้อ art
ตรงนี้
อันนี้เอา light
influence
เติม light
ก็คือเอา
เพิ่มความที่มีชื่อเสียง
อือฮึ
จ้างคน
อันนี้คือปลดเซนเซนมาเวลาปลดจากบอร์ด player board นี่ปลดตรงนี้
ราคาอยู่ที่บอร์ดนี้เลยใช่แล้ว
กดจากบนลงล่าง
ครับแต่ลงล่าง
แล้วก็จ่ายราคาตามนั้น
ใช่แล้ว
ใช่แล้ว
แล้วตั๋วคือของรางวัลเหรอหรือว่าต้องจ่าย
แนวจ่าย
ตั๋วคือ ของที่ได้ครับของที่ได้
ของที่ได้ใช่ไหม
ต้องมีลบ ต้องมีลบแดงๆอ่ะต้องมีขีดลบ
โอเค
ลบคือ discard
แล้วก็อันนี้
ทีนี้อันนี้คือ international market
เคม
in game อ่ะ
ยังไงบ้างครับ
ไว้เคมเหมือนเงื่อนไขจะมีข้างบน
ครับ อันนี้มัน abstract ละก็คือ
คือต้องให้ดูเป็นแนวตั้งก่อนนะ ก็คือไอเนี้ย
อันนี้ก็คือเดี๋ยวบอกนิดนึงก่อนอันนี้สำหรับเล่น3คนขึ้นไปใช่ไหมปกติมันจะมีแค่2แถวนี้
อันนี้อ่ะ เหมือนแถวกลางใช่ครับ
ใช่
ถ้าเล่น 3คนขึ้นไปก็คือใส่ทั้งหมดทุกแถวเลย
ใช่ ครับผม
แล้วไงต่อ
เงื่อนไขคืออันเนี้ย ได้
อือฮึ
คือเสียงได้และอันเนี้ยไอ้รอยป่าเนี่ยมันก็คือตรงล็อบบี้ของเราครับ
ได้อันนี้ก็ได้ ล็อบบี้
สังเกตคือรอยป่าคือล็อบบี้นะอันนี้คือหมายถึงว่า
กลมๆต้องมี
มีอย่างน้อยหนึ่ง
อือฮึ
สีอ่ะ
สีอะไรก็ได้1 ใน
อือฮึ
3สี
เสร็จแล้วเราจะเคลมอ่ะให้ดูเป็นแนวเป็นบรรทัดก็คือเราต้องมี art เหล่านี้
ต้องมี art รอ
อ่าโอเค
เพื่อจะเคลมเอากลับบ้านไปเลยเอากลับไปไหนกลับมาแปะนี้
อือฮึซึ่งอันนี้ก็คือมาก่อนได้ก่อน
ใช่ครับ
แล้วมันมี stack กี่อันอ่ะอันชนิดละหนึ่งเหรอ
นี่ไงหลังละ3 ครับ
หนึ่งหมดเลย
ก็ตาม อย่างนี้เลย
หลังละ 3 ครับแต่
อ๋อโอเค
ก็ตามแถวนี้
ว่าเงื่อนไขในการได้ action ตอนนั้นตอนจะ take action เราต้องดูว่าเฮ้ยเราอยู่ใน row ไหน
โอเค
อันนี้ก็ต้องสีนี้เท่านั้นอันนี้คือ2สีนี้อันนี้
อือฮึ
ต้องมี2 ตัว
ต้องมีอย่างน้อยขาวหนึ่ง
ต้องมีขาหนึ่ง
ซึ่งเอาไอ้พวกนี้ไปทำอะไรนะเอาไปแปะที่บ้าน
ตัวนี้จะเป็น
ก็แปะ
end game ในรู้ก็จะบอกว่าตอนจบเกมถ้าคนมีขายของหรือมีคนโชว์อยู่อะไรเงี้ยมาได้เท่าไหร่ครับตอนนี้จะเป็น
อือฮึ
reward เนาะ
ชิ้นละสอง
อือฮึ
2นะครับ
อ่าโอเค
อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น
ซึ่งไอ้ action ครึ่งบนเนี่ยมันคืออันนี้
อ่าฮะ
ส่วนอันนี้เป็นไอ้ auction ก็คืออย่างเหมือนเดิมต้องเช็คด้านบนเหมือนเดิม
อือฮึ
แต่ว่าปกติแล้วเราจะเทียบด้วย art ใช่ไหมแต่ถ้า auction นะ
อืม
จ่ายตังค์
เราจ่ายเป็นเงินแทน
อ่า
แล้วก็ได้นี้ไปเป็นได้ไปไม่ได้เอาโทเค็นมาแปะคือได้ไปเลย
ได้ตามรูป
ก็คือได้ทำ
ครับ
action อย่างนี้
ใช่เราจะเอาตัว
ใช่
existence อะมาอยู่นี่ถาวรเลยเวลาทำตรงนี้ครับ
ซึ่งการที่เราเล่น
อันนี้
action 2เนี่ยตอนจบเกมอ่ะมันจะมี
majority
มันจะให้เช็ค majority
ครับ
ในแถวนี้
อือฮึ
ครับ
ว่าใครเยอะสุด
ใครเยอะสุดใน row นี้6 3 1ไป1 2 3คน1
อืม
2เหมือนกัน
first place second place third place
10 6 3 15 10 6
อันนี้ได้คะแนนเยอะจังเลยอ่ะ
15 ครับ
ก็มันค่อนข้าง ที่จะ
อันนี้รู้ไหมว่าหมายถึงอะไรหนึ่งสองสาม
ลำบาก
influence
อันนี้คือได้
ย่า influence แถบ influence ข้างล่าง
influence 1คือได้อันเนี้ย
เนี่ยข้างบนนี้
อ๋อ
1
คือได้ influence น้อย
นะฮะแต่เงื่อนไขจะมีเงื่อนไขให้ตรงนี้แล้วก็เพื่อจะเล่นเหล่านี้
อืมโอเค อ่ะอันนี้ก็คือทั้งหมดแล้วเราเล่นก็คือ trigger เล่นจน trigger จบเกมใช่ไหมมันไม่ได้เป็นรอบมันจะวนไปเรื่อย
2 ใน 3 ตะกี้
ใช่
2ใน 3ที่ว่า
ๆวนไปเรื่อยๆแล้วก็เมื่อไหร่ก็ตามที่ครบเงื่อนไข2ใน3
ครับผม
ก็ถือว่าจบเกม
ใช่แล้ว
อ่ามี
คือรอบสุดท้ายเนาะ
ใช่ประมาณนั้นเดี๋ยวนะผม
คิดว่า
แล้วก็มีอะไร
ประมาณ
ต้องไปปวดในรูอีกทีจำไม่ได้
มีอะไรต้องรู้อีกไหมมันมีเอ้ยมันมี stand ด้วยมาทำอะไรอ่ะ
ใช่อันนี้แหละก็ตัดจากตะกี้ใช่ไหมเราจะมาดูว่าตรงนี้ครับรูปนี้คือ
ใครประมูล auction
เนื่องจากเรามี end game เนาะเราจะมีว่าโชว์ไอคอนมีเท่าไหร่เนาะ
อือฮึ
ซึ่งจะต้องดูในไม่ว่าจะเป็นในอันนี้ก็ดีหรือในหรือว่าที่เราขายแล้วก็ดีนะครับในแกลเลอรี่ก็ดี
ครับ
บางครั้งไอคอนมันไม่พอ ตรงนี้ถ้าใครจ่ายเงิน invest เยอะสุดนะครับ
อือฮึ
มันจะมีราคาอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็รับดูว่าใครจ่ายเยอะสุด
อือฮึ
คนแรกจะได้เลือก หนึ่งอันฟรี
อืม
หนึ่งอันฟรีเอาไป
ได้รูปฟรีเหรอ
ซึ่ง random ตอน set up
เอาไปเป็นไอคอนไม่มีมูลค่านะไปเป็นไอคอนในการทำไอ้นี่
อ่า เอามาเคลมเป็น เงิน
set
Objective
character
อ่าโอเค
ไปทำมาเข้าเซต นะครับ ประมาณนั้นประมาณนั้น
อ่ะ ก็ที่เหลือก็ต้องไปอ่าน พวกสัญลักษณ์
แน่นอน
ต้องฝากไปอ่านต่อเลยครับ
definitely
แต่นี่คือ flow
นี่เลย อันเนี้ย สอนไม่หมดแน่นอนเพราะ
มันแต่ละทาวใช่ไหม
มันอาจารย์ไม่เหมือนกันนะ แต่ว่ามันไอคอนมันบอกอยู่แต่ว่าอยากให้เคลียร์ก็ไล่อ่านมันแค่ ประโยคลายเดียวเนาะมันก็แบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปเกณฑ์นี่เกณฑ์นี่
อือฮึ โอเค
ประมาณนี้อาจารย์
คร่าวๆ
คร่าวๆคร่าวๆเพราะว่า
overall แบบคร่าวๆคร่าว
คร่าวๆ
โอเค
ๆก็จะ feel ประมาณนี้ครับ
ได้แค่นี้แหละจบ
ช็อปสินค้าออนไลน์ง่ายๆ แค่กดลิงก์ในคอมเมนต์ เพื่อ support ช่อง Boardgame Wanderer ค่ะ
หากคุณเป็นแฟนเพจของ Board Game Wanderer และชอบดูหนัง ตอนนี้เรามีช่องรีวิวหนังด้วยนะ ติดตามได้ที่แฟนเพจ Facebook และ YouTube Channel ในชื่อ Movie Wanderer ฝากด้วยนะคะ
ขอขอบคุณมินบุ๊คบอร์ดเกม อยากซื้อบอร์ดเกมคุณภาพ ราคาดี ต้องที่มินบุ๊คบอร์ดเกม เข้าชมสินค้าทางช้อปปี้ได้ที่ลิงก์ในคอมเมนต์ได้เลยค่ะ
สนับสนุนโดย OA Furniture More Than a Furniture ร้านบอร์ดเกม Board Game Academy วงเวียนใหญ่ Wizards of Learning บริการออกแบบบอร์ดเกมและสื่อการเรียนรู้คุณภาพ